ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
รู้สึกดีใจที่ ทีมมา แล้วก็รู้สึกขอบคุณกับทุกอย่าง
มัน inspire มาก
มีความสุขมาก
แรงได้พลัง พี่ได้พลังมากเลย
เราก็ต้อง keep going เหมือนกับเรือการที่มีเรือแล้วต้องฝ่าพายุเยอะๆมันก็เหมือนกับการเป็น diamond นั่นแหละว่ามันต้องมีการผ่านอุปสรรคเยอะๆถ้าไม่ผ่านอุปสรรค diamond ก็ไม่มาค่ะเพราะฉะนั้นจงเจออุปสรรคคือดี
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรา ทลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ หมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
คือความรู้สึกพลังที่เนี่ยมันมีอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นทุกคนนะเมื่อเกิดท้อแท้หรือเราไม่มีเวลาหรืออะไรอย่าหนีหายมันคือชีวิตเราจริงๆเสียงสั่นแบบปื้มมันจุดประกายแล้วมันโดนใจเรา
เรา better ได้ทุกวันนะคะมีความสุขขึ้นไม่ว่าจะทั้งกายและใจเราก็ต้องเต็มที่กับมัน
ไป ยาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะอยู่คนเดียว หากเดินไปคนเดียวจะหลงทาง ถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้
ผมภูมิใจแล้วก็ดีใจที่อยู่ในระบบ
คือแบบขอบคุณที่ มีระบบ CSS นะคะแล้วนัทรู้สึกว่านัท เหมือนเป็นครอบครัวเหมือนพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเป็นญาติอะค่ะมีความรู้สึกแบบนี้ค่ะ
เป็นกำลังใจแล้วมันรู้สึกมันมี power มาก
ด้วยพลังใจที่มีเนี่ยเยอะมากจริง
ๆเรามองเห็นความเป็นไปได้
แล้วก็ได้ไฟลุกไฟลุก
ดึง ownership ทุกคนคู่ควรกับความสำเร็จ
ต้องเจอกัน
Save 10 ค่ะ I am the one
แต่ว่าก็จะ save 10 ไงสวยๆนางฟ้า
ต่อไปนี้ประสบต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุด
ผมจะ ทุ่มสุดชีวิต
อาเช่ทำได้แน่นอนค่ะ
ทำในสิ่งที่อยากจะทำ
อ่ะ
ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา
ขึ้นด้วยกันค่ะ Yes, I can do it. Yes, yes.
แน่นอน
ต่อทำได้แน่นอนครับทำได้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 ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะโอเคพี่พันธ์ทำได้ทำได้ทำได้โอเคพี่ฝนทำได้แน่นอนค่ะ
Yes.
ได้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 
เจอกันบนเวทีครับ
โอเคพี่ปูว่าพี่ต่ายทำได้ไหมคะ
ได้แน่นอนค่ะ
มันจะหวานตรงนี้แหละได้เวลาที่เราต้องสำเร็จกันบนเวทีค่ะ